สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าหนาวนะครับมันจะเข้าหนาวแล้วตอนนี้ มีลมหนาวมีอะไรมา ค่อนข้างที่จะถี่แล้วนะครับก็มีฝน น่าจะเป็นพายุทิ้งท้ายฤดูนะครับ หมดหนาวหมดฝนนะครับจะเข้าหนาวแล้ว ก็วันนี้ผมมีเทคนิคในการ ดูแลนะครับในการดูแล ทุเรียนที่มีขนาดโตขึ้นมาหน่อยนะครับ3 ปี 4 ปี นะครับในการดูแลให้มันผ่านช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็สิ่งที่ท่านจะต้องเจอเลยนะครับก็คือ หนึ่งในเรื่องของลมนะครับในเรื่องของลมที่กระทบใบในทางทิศเหนือนะครับ โดนลมโดนอะไรตีใบนะครับเกิดความเสียหายนะครับ2นะครับเรื่องของอาการขาดน้ำนะครับ3เรื่องของเชื้อรา นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะควบให้ทั้ง3เรื่องเลยนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับอาจจะยาวหน่อย คือ ในเรื่องของหนาวนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องคำนึงเลยเนี่ย ก็คือน้ำ นะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจ ผิด ในพื้นที่อีสานและภาคเหนือ นะครับอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยหนาวมันไม่ต้องให้น้ำไปน้ำมันเย็นมันหนาวแล้วต้นมันจะโดนมันจะน็อกหนาวมันจะน็อกน้ำอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับผมตัวเนี้ยคือผมเจอจากประสบการณ์ตรงเลย ก็ผมอยากให้ มองที่ ผลลัพธ์นะครับ มองที่ลักษณะของต้นทุเรียนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้คือผมทำ YouTube มาเนี่ย2 ปีนะครับเกือบ2 ปีแล้ว นะครับ คือทำออกไปบางท่านก็เห็นดีเห็นงามกับผมบางท่านก็บ่นว่าผมในเรื่องที่นู่นนี่นั่นที่ผมทำไม่ถูกคือผมอยากบอกเลยว่าทำ YouTube เนี่ย คือผมไม่ได้อะไรจากคนดูเลยนอกจากค่าโฆษณาใน YouTube เดือนหนึ่งก็ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับคือผมทำด้วยใจรักฮะนี่คือผมบอกตรงๆเลยทำด้วยใจรักนะครับ ก็มีเรื่องของปุ๋ยทางใบบ้างเล็กน้อยนะครับไอ้ตัวนั้นก็ไม่ได้ถือว่าเป็นธุรกิจได้เงินเป็นล่ำเป็นสันอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ ก็สำหรับนะแวะมาขายของอีกแล้วโอ้ยเนียนจังเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากได้พวก สารอาหารเสริมทางใบนะครับเป็นธาตุอาหารรองเสริมก็ ทักมาติดต่อมาที่ไลน์ผมได้นะครับผมก็ตัวที่ผมใช้อยู่ที่สวนนี่แหละโอเคครับพอครับขายเยอะเดี๋ยวโดนบ่นนะครับ ในเรื่องของการให้น้ำเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ ในช่วงหน้าฝน ทุเรียนเราต้นโตขนาดนี้ระบบรากมันเดินออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลย นะครับเนี่ยคือระบบรากทุเรียนมันเดินออกมาเรียบร้อยเดินออกมาข้างนอกทรงพุ่มแล้วนะครับเดินออกมาหมดแล้วนะ พอหมดฝนนะครับหมดฝนดินตรงนี้จะเกิดความแห้ง ดินตรงนี้จะเกิดความแห้งพอแห้งเสร็จแล้ว ปลายรากฝอยเสียหาย ส่งผลกระทบต่อยอดอ่อนแห้งเป็นก้านธูป นะครับในโซนอีสานและเหนือจะไม่ค่อยเป็นเชื้อราที่เป็นก้านธูปสืบเนื่องมาจากเราตีวงน้ำไม่ถึงปลายรากฝอย นะครับจะเกิดขึ้นส่วนมากเลยในช่วงที่เป็นหน้าหนาวสังเกตดูหมดหนาวเมื่อไหร่นะครับ มันจะก้านธูปลงมานะครับมันจะส่งอาการย้อนหลังสมมุติว่าเราน้ำเราตีไม่ถึงปลายรากณเดือนนี้2 เดือน 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเริ่มส่งผลแล้วนะครับ เราบางท่านก็จับจุดไม่ถูกเฮ้ยเราก็ให้น้ำอยู่นี่หว่าเราต้องมองย้อนหลังกลับไปนะครับกลับไปยาวๆเลย2 เดือน 3 เดือนว่ากันไปนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ยืนต้นมันเป็นไม้ผลเนาะเรื่องของอาการนู่นนี่นั่นเนี่ย มันจะไม่ส่งผลณปัจจุบันหรอกนะครับ มันจะว่ากันยาวๆนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันต่อ ถ้าเกิดเราตีน้ำไม่ถึงปลายรากฝอยเนี่ย ตรงยอดจะเสียหายนะครับหน้าหนาวเราต้องตีน้ำให้กระจายนะครับ ตีน้ำให้กระจาย นั่นคือในทุเรียนที่ยังไม่เอาผลผลิตนะเดี๋ยวเอาผลผลิตว่ากันอีกทีนึง นะครับว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนนะครับว่าทุเรียนผมก็ยังไม่ให้ผลผลิตเหมือนกันเดี๋ยวขออีกสักปี2 ปีเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ เอาทุเรียนเล็กให้รอดไปก่อนนะครับให้มันไม่โทรมมากให้มันมีกำลังที่จะ พยุงต้นผ่านหนาวไปได้นะครับ ตีน้ำให้ทั่ว เลยนอกทรงพุ่มออกมานะครับ ตีทุกเช้าก็ได้ยิ่งดี นะครับ ในภาคอีสานและภาคเหนือนะส่วนภาคอื่นก็ปรับใช้เอานะครับ และเรื่องของปุ๋ย นะครับเรื่องของปุ๋ยในหน้าหนาว คืออย่างนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมในหน้าหนาวเนี่ยผมถึงไม่ฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยบ่อย นะครับปุ๋ยทางดินทำไมผมถึงไม่ใส่บ่อยมันจะไม่เหมือนกับหน้าฝนเนาะหน้าฝนเราจะเคี่ยวหน่อยรอบใบมันจัดไงแป๊บเดียวมันแก่มันได้ยอดใหม่แล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดทางใบ แต่หน้าหนาวมันนิ่งนะครับสังเกตดูยอดมันจะนิ่งไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ ทรงตัวอยู่ยอดไม่ค่อยจะแทง นะครับส่วนไหนที่ถอดยอดหน้าหนาวถือว่าเก่งมากเลย เก่งมากนะครับ ผมปรบมือให้เลย อธิบายก่อนนะครับเราฉีดปุ๋ยทางใบอัดเข้าไปเยอะๆนะครับฉีดปุ๋ยทางใบอัดเข้าไปเยอะๆในใบเนี่ยนะครับ เขาจะเก็บสะสมไว้ในรูปของแป้ง สารอาหารทุกอย่างที่เขาได้รับปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบ นะครับอัดเข้าไปมันจะเก็บสะสมไว้ในรูปของแป้งที่ใบ เชื้อราชอบแป้งนะครับ สังเกตดูดีๆเชื้อราชอบแป้งนะครับ มีแป้งที่ใบ เยอะเชื้อราก็อาจจะเข้าไปกินแป้งส่วนนั้น นะครับทีเนี้ย ไอ้แป้งตัวเนี้ยมันจะถูกใช้งานเมื่อไหร่ถูกใช้งานเมื่อต้นมีการเจริญเติบโตมีการขยายมีการแบ่งเซลล์ยกตัวอย่างเช่นมีการถอดยอด มีการแตกแขนง นะครับนั่นคือไอ้แป้งตัวเนี้ยจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วเอาไปใช้งาน นึกดูดีๆนะครับหน้าหนาวทุเรียนของเราไม่ค่อยมีการเจริญเติบโตมันจะทรงตัวอยู่เพราะฉะนั้นแป้งที่อยู่ในใบนะครับจะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและเอาไปใช้งาน มันก็เลยทำให้เกิดแป้งเนี่ยสะสมที่ใบไว้เยอะเชื้อราก็อาจจะเข้ามากินทำให้ไหม้ขอบใบไหม้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด นะครับ เพราะฉะนั้น หน้าหนาวเราฉีดยาเชื้อราแบบนี้นะครับ เราอาจจะฉีด ทุกๆ15วัน เฉพาะยาเชื้อรานะครับหน้าหนาวไม่ค่อยจะมีแมลง เพราะอะไรเพราะแมลงชอบความหวาน นะครับในเมื่อมันมีการ หน้าหนาวเนี่ยมันไม่มีการถอดยอดไม่มีการ แตกแขนงอะไรมากมายนะครับแป้งก็ไม่ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ส่งไปเลี้ยงยอดนะครับก็ไม่มีความหวานที่ยอดแมลงก็ไม่เข้าเพราะฉะนั้นแล้วหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีแมลงกินจะมีเฉพาะเชื้อรา นะครับแล้วการขาดน้ำแล้วก็ลมตีใบ อาจจะฉีดยาเชื้อราเนี่ย ทุกๆ15วันนะครับ ส่วนยาเชื้อราที่ใช้ก็มันมีหลายตัวมากมายเลยนะจะใช้ตามผมก็ได้เมนโกเซปกับไซม็อกซานินนะครับบวกกับคาเบนดาซิม คาเบนดาซิมนั้นใช้ในโอกาส ตัวนี้ผมไม่อยากพูดเยอะนะครับพยายามไปหาข้อมูลกันดูนะครับเรื่องของ ยาเชื้อราเนาะบางทีพูดไปมันจะพาดพิงถึงผลิตภัณฑ์เขานะครับ แล้วก็อาหารเสริมทางใบ นะครับเน้นไปที่ธาตุรวมแต่เปอร์เซ็นต์น้อยๆ นะครับธาตุรวมเปอร์เซ็นต์น้อยๆบวกกับ แมกนีเซียมแล้วก็ซิงค์ในปริมาณที่สูงหน่อย นะครับ มันจะช่วยส่งเสริมให้ใบมีความแข็งแรงนะ ช่วยให้ใบมีความแข็งแรง นะครับ หาไม่ได้ทักมาหาผมนี่ขายของอีกแล้ว <laughs> นะครับหาไม่ได้ทักมาหาผมเดี๋ยวผมจะ บอกต่อให้ไปหาซื้อกันเอานะครับ ซื้อไม่ได้ก็เดี๋ยวฝากผมซื้อเองผมซื้อส่งไปให้นะครับ แล้วก็ เรื่องของปุ๋ยทางดินนะครับปุ๋ยทางดินท่านอาจจะเดินปุ๋ยที่เป็นสูตรเสมอทรงๆตัวนะครับ อาจจะ45วันครั้งหนึ่ง นะครับไม่ได้ให้มันกินจนเกินให้มันกินแค่ทรงตัวนะครับ ก็หว่านนอกทรงพุ่มเหมือนเดิมนะครับในการใส่ปุ๋ย นี่เห็นไหมนี่ขนาดลมค่อยๆนะครับดูสังเกตการตีใบ เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เดินเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ผมเริ่มตัดหญ้าออกแล้วนะครับจะเอาสละออก รู้สึกว่าขวางทางเดินเหลือเกิน เดินมุมเดิมนะครับ เดินง่ายที่สุดในสวนแล้วนะครับมุมนี้ เพราะว่าสวนผมนี่ค่อนข้างที่จะรกนะครับไม่รู้มีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับ เห็นไหม มีต้นสละต้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ การให้น้ำนะครับในช่วงหน้าหนาว ที่สวนผมจะให้ทุกเช้านะครับเช้าละ15นาที ตีสปริงเกอร์กว้างๆนะครับ ในกรณีที่ทุเรียนยังไม่ให้ผลผลิตนะติดผลผลิตว่ากันอีกทีนึงนะครับ ตีวงกว้างๆ ส่วนทางใบนะครับ ให้เสริมจุลธาตุ นะครับบวกด้วย แมกนีเซียมแล้วก็ซิงค์ในปริมาณที่สูงขึ้นมาหน่อยนึง นะครับสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับ ฉีด อาจจะทุก 20-25 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางดิน เป็นสูตรเสมอนะครับ45 วันครั้งหนึ่งที่สวนผมนะก็แล้วแต่ท่านจะไปปรับใช้ดูนะครับ นี่ครับ เมื่อก่อน ใบมันเฟื้อยนะครับหลายท่านที่ติดตามผมอยู่เนาะใบในยอดนี่มันเฟื้อยมันเถาตำลึงนะครับตอนนี้ก็กลับมาแข็งแรงนะครับเห็นไหมมันอยู่ที่เราจัดการนะครับ นี่มันจะแทงยอดยาวๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วมันก็จะแข็งตัวแบบนี้แหละ ท่านไหนที่ชอบนะครับ ขนาดไซส์ใบใหญ่ๆแบบนี้ก็ สามารถกลับไป ดูคลิปเดิมๆผมได้นะครับมีเยอะแยะนะครับที่ผมทำไว้เป็นเทคนิคในการทำใบ นะครับเทคนิคในการฉีดธาตุอาหารเสริมทางใบ ฉีดช่วงไหนใบใหญ่ฉีดช่วงไหนใบเขียวฉีดช่วงไหนมันตอบโจทย์ที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นปุ๋ยเหลือ ไม่ให้เป็นปุ๋ยค้างต้นนะครับส่งผลเสียอีกเชื้อราเข้าทำลายนะครับ สังเกตดูที่สวนผมไม่มีรานะครับเห็นไหมไม่มีเชื้อราเลยที่ใบนะครับ ไม่มีเชื้อราทางใบเลยนะครับ ฝนตกแล้วนะครับผมก็น่าจะได้ปิดวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ